ถ้าเล่นเกม พับ จี หวดได้ ถ้าเล่นเกม Free Fire หวดได้ ถ้าเล่นเกม Cookie Run Kingdom หวดได้ แต่ถ้าเล่นเกม อาร์ โอ วี โปรดจงรับรู้ไว้ว่ามันเปิด หกสิบ frame rate ไม่ได้
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับซีรุ่นครับผมตั้มครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนจากฝั่งแบรนด์ realme ชื่อรุ่นว่า Realme แปด และ Realme แปด ห้าจี กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวไปในวันที่คลิปนี้ออกนะครับแต่ว่าเราเนี่ยได้เอามาเล่นก่อนที่เขาจะเปิดตัวเนี่ยประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ realme ด้วยที่ส่งมาให้เราเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวในต่างประเทศด้วยนะครับคือเป็นเซตแรกๆของโลกที่เขาส่งมาให้เล่นเลยก็ขอบคุณ realme แต่ว่าเราเนี่ยเอาไปใช้งานมานะครับสามอาทิตย์เราไปเจอสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราไม่ชอบพร้อมกันแล้วก็ใครที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อ Realme แปด หรือ แปด ห้าจี ตัวนี้นะครับควรจะได้ข้อมูลเหล่านี้ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับราคาเนี่ยผมรู้มาแค่คร่าวๆนะครับอาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นซับไตเติลให้ละกันนะครับ Realme แปด ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเป็นรุ่น สี่จี นะครับจะเน้นในเรื่องของกล้องแล้วก็แบตเตอรี่แล้วก็ fast charge แล้วก็หน้าจอที่ดูหนังฟังเพลง entertainment ได้ดีกว่าส่วน Realme แปด รุ่นที่เป็น ห้าจี นะครับจะได้เรื่องของการเล่นเกมที่ดีกว่าได้เรื่องของการใช้งาน ห้าจี ที่ดีกว่าได้ refresh rate จอที่สูงกว่าแต่ไม่เน้นกล้องเลยไม่เน้นเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ fast charge เลยอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนด้วยเช่นเดียวกัน spec โดยคร่าวๆนะครับของ Realme แปด ห้าจี นะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วซึ่งตัว สี่จี เนี่ยจะได้มาเป็น หกจุดสี่ นิ้วนะครับแล้วก็ refresh rate หน้าจอตัวนี้ก็จะกลายเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็จอเนี่ยเป็น ไอ พี เอส ซึ่งตัว สี่จี เนี่ยนะครับหรือว่า Realme แปด ธรรมดาเนี่ยจะได้เป็นจอ Super AMOLED แต่เป็นแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะเอาจอสวยๆหรือคุณจะเอาจอ refresh rate เยอะๆซึ่งถ้าถามผมเนี่ยครับใจผมนะผมเอาจอ AMOLED ดีกว่า <laughs> ซี พี ยู นะครับตัว Realme แปด ห้าจี เนี่ยจะได้มาเป็น Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี นะครับซึ่งเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่ของ MediaTek เขานะครับรองรับ ห้าจี แบบ เอส เอ แล้วก็ เอ็น เอส เอ นะครับสามารถใช้งาน ห้าจี Dual Standby ได้นะครับสามารถที่จะใช้งาน ห้าจี แบบ Internal Modem คือแรงแล้วก็ประหยัดในขณะเดียวกันครับรุ่น Realme แปด จะให้มาเป็นตัว Helio จี เก้าสิบห้า ซึ่งแรงพอที่จะเล่นเกมบ้านๆได้ครับแต่ไม่ได้แรงเท่ากับตัว Dimensity เจ็ดร้อย อยู่แล้วนะครับ RAM เนี่ยให้มา แปด กิก Storage ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ทั้งสองรุ่นเนี่ยสามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้นะครับความเจ๋งคืออยู่ที่ตัว Realme แปด ห้าจี ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นปีที่แล้วหรือว่า rate ราคานี้เรามักจะเจอ ห้าจี แบบใส่ได้ซิมเดียวอีกซิมนึงก็เป็น สี่จี หรือว่าเป็น สามจี หรือเป็น สองจี แทนนะครับคือไม่สามารถใช้งาน ห้าจี Dual Mode ได้ตัวนี้ทำได้ครับแบตเตอรี่นะครับทั้งสองรุ่นมีมาเหมือนกันนะครับก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์ fast charge อันนี้แตกต่างละนะครับตัว Realme แปด ห้าจี เนี่ยจะได้ fast charge สิบแปด วัตต์มาในขณะที่ Realme แปด เวอร์ชัน สี่จี หรือว่า Realme แปด เฉยๆเนี่ยนะครับจะได้ fast charge สาม มสิบ วัตต์มา ซึ่งดีกว่า สิบแปด วัตต์แน่นอนอยู่แล้ว ชัดเจน อันนี้ระยะเวลาในการชาร์จจาก ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ ใช้เวลาแค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็น่าจะเต็มละ แต่ว่าตัวนี้อาจจะเลยไปจนถึงแบบชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งหรือ สอง ชั่วโมงนะครับ ให้มันเต็มในแบตเตอรี่ ห้าพัน เนาะ ก็เป็นข้อแตกต่างหนึ่งที่ตัว สี่จี ได้เปรียบกว่านะครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านนะครับ เท่ากันแต่ว่าโหมดในการถ่ายภาพเนี่ยตัว Realme แปด เวอร์ชัน สี่จี เนี่ยจะมีโหมดในการถ่ายภาพกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังที่มากกว่านะครับ แล้วก็กล้องหลังอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาเทียบกันปุ๊บเนี่ย Realme แปด เวอร์ชัน ห้าจี จะได้กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้าน เลนส์ depth สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ macro สอง ล้าน ไม่มีเลนส์ ultra wide ไปให้ ในขณะเดียวกันนะครับ กล้องหลังของ Realme แปด เวอร์ชัน สี่จี คุณจะได้ หกสิบสี่ ล้าน คุณได้ แปด ล้าน ultra wide คุณได้ สอง ล้าน depth สอง ล้าน macro ซึ่งมองตรงเนี้ยเห็นเลยว่ากล้อง ultra wide มันหายไป อันนี้แล้วแต่การใช้งานคนครับ ผมเป็นคนที่ชื่นชอบเลนส์ ultra wide ดังนั้นจุดพิจารณาอย่างใหญ่หลวงสำหรับผมคือมันไม่มีเลนส์ ultra wide ไปให้ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง Realme เจ็ด ห้าจี Realme เจ็ด ห้าจี มีเลนส์ สี่สิบแปด ล้านมาให้ มีเลนส์ ultra wide มาให้ มีเลนส์ depth มาให้ มีเลนส์ macro มาให้ ตัวนี้เลนส์ ultra wide หายไปนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไง นี่เป็นยุคของคนงงครับ <laughs> โอเค พอร์ตการเชื่อมต่อก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ Type C แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมช่วงช่วงนี้นะครับ ไม่ได้หนามากแล้วก็ไม่ได้บางมากเนาะ แต่ว่าตัวเวอร์ชัน สี่จี เนี่ยจะบางแล้วก็เบากว่านะครับ ลำโพงก็เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ ไม่ได้เป็นลำโพงคู่แต่อย่างใด ซึ่งน่าเสียดายมากอีกเช่นเดียวกัน แต่ว่าดังแล้วก็มีมิติที่ดีนะครับ Android นะครับ เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด แล้วก็ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์เจเนอเรชันใหม่ของ Realme และก็จะมีโหมดนู่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นมา ความปลอดภัยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเลยคือเรื่องของการสแกนนิ้วปลดล็อกนะครับ ตัวเวอร์ชัน สี่จี เนี่ยจะสามารถใช้งานสแกนนิ้วใต้จอได้ เพราะว่าเป็นจอ AMOLED นะครับ แต่ว่าตัวเวอร์ชัน ห้าจี เนี่ยจะต้องใช้สแกนนิ้วข้างๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นจอ ไอ พี เอส นั่นเอง ซึ่งถ้าคุณถนัดมือซ้ายแบบผมนะครับ คุณก็จะไม่ชอบการปลดล็อกด้วยวิธีการแบบนี้นะครับ ผมชอบวิธีการปลดล็อกด้วยสแกนนิ้วใต้จอมากกว่า แล้วก็ชื่นชอบจอที่เป็น AMOLED มากกว่า แม้ว่าจะให้ หกสิบ เฮิร์ตซ์มาหรือว่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาก็ตามแต่นะครับ ก็เป็นเรื่องของ spec มันที่บางอย่างโอเคมันดีครับ อย่างชิป ห้าจี หรือว่าตัว ซี พี ยู อะไรเงี้ยใช้ได้เมื่อเทียบกับ rate ราคานี้ แต่ว่าตัวจอหรือ fast charge ผมว่ามันติดขัดไปหน่อยนะครับ ใน rate ราคานี้ Realme ควรจะจัดเต็มมากกว่านี้ในความรู้สึกผมนะ การใช้งานจริงครับ จะหมู่จะจ่ายเดี๋ยวมาคุยกัน <laughs> โดนเละแน่นอนนะครับ ก็ไปลองใช้งานมา คือทุกวันนี้ผมเปิด ห้าจี ตลอดเวลานะ คือถ้าเกิดคุณลองสังเกตดูนะครับ ผมไม่เปิดกลับไปเป็น สี่จี เลย พยายามให้มันตั้งเป็น ห้าจี ตลอด สรุปคือไม่ได้ลดเยอะ อยู่ในเกณฑ์ที่แบบรับได้ ไม่ได้ต่างกับสมาร์ทโฟน ห้าจี โดยทั่วไปเวลาเทียบกับพวก Samsung อย่าง เอส ยี่สิบเอ็ด หรือว่าเทียบกับพวก Snapdragon แปดแปดแปด ใน Mi ใน Oppo อะไรเงี้ย พอๆกันนะครับ คุณก็ลองพิจารณาเอาเองแล้วนะว่าคุณได้ใช้ฟีเจอร์ไหนมากกว่ากันนะครับ บางอย่างเนี่ยผมบอกไว้เลยโดยเฉพาะเรื่องของกล้องนะครับ ตัว สี่จี กินขาดนะครับ ตัว ห้าจี สู้ไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ เริ่มจากโซเชียลมีเดียก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู แน่นอนมันแรงพออยู่แล้วนะครับ คุณสามารถเล่นโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ไลน์ จง ไอ จี พวกนี้ปล่อยผ่านได้ไม่มีปัญหา แต่ว่า สิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือว่าจอมันเนี่ยเป็น ไอ พี เอส ครับ คือโอเคละมันเป็น ไอ พี เอส แบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็จริง มันดูลื่นแล้วก็เนียนตาก็จริง แต่ว่าเวลาเราเข้าแอป หรือว่าเวลาเราดูหนัง เวลาเวลาเราเสพคอนเทนต์ใน Facebook หรือว่าเราพิมพ์อะไรยาวๆเนี่ยนะครับ ไอ พี เอส ก็คือ ไอ พี เอส นะครับ มันไม่ได้ feeling แบบจอ AMOLED ที่ rate ราคานี้เขาให้จอ AMOLED กันมาแล้ว แม้กระทั่งว่าตัวรุ่นต่ำของเขาอย่างตัว Realme แปด ตัวเวอร์ชัน สี่จี ก็ให้จอ AMOLED มา แต่ว่าตัวนี้กลับให้จอ ไอ พี เอส เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ตัวเก่ามาแทน ก็อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณาสำหรับคนที่ชอบ feeling โซเชียลแบบลื่นๆ แล้วก็ได้ feeling touch ดีๆนะครับ ตัวนี้มันยังเป็น feeling touch แบบทั่วๆไปอยู่ ซึ่งไม่ควรจะอยู่ในมือถือราคาหลักหมื่นแล้วเกือบเกือบหมื่นแล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้โดยเฉพาะ Realme ที่เป็นคนเน้น spec จุดนี้แหละผมไม่ชอบเลย แต่ถามว่ามันลื่นไหมลื่นครับสลับแอปมีปัญหาไหมไม่มีครับ ความปลอดภัยสูงด้วย เพราะว่ามันเป็น Realme Generation ใหม่แล้วคือตัว Android สิบเอ็ด ดังนั้นเวลาเราทำธุรกรรมโอนเงินผ่านธนาคารนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยอันนี้ไว้ใจได้นะครับ อีกอย่างคือมันมี ห้าจี มาให้ไอ้ตรงนี้แหละสำคัญนะครับเวลาคุณทำงานที่ต้องใช้เน็ตเยอะอย่างเช่นผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมต้องเอาไฟล์วิดีโอเนี่ยโอนเข้าโอนออกบ่อยๆนะครับไอ้ตรงเนี้ยเห็นผลมากมันใช้งานโซเชียลมีเดียเวลาเราโหลดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าอัปโหลดอะไรสักอย่างหนึ่งครับมันแบบมันฟินมากๆซึ่ง feeling แบบนี้แหละตัว สี่จี ให้คุณไม่ได้โดยสรุปแล้วเนี่ยในฝั่งของการเล่นโซเชียลมีเดียผมอาจจะให้คะแนนสัก แปด เต็ม สิบ ถามว่าดีไหมดีครับแต่ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในราคานี้มันมีหลายๆตัวที่เล่นโซเชียลมีเดียได้ดีกว่านี้เยอะนะครับเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับแน่นอนว่า Realme แปด ห้าจี สู้ Realme แปด ธรรมดาไม่ได้เพราะว่าเป็นจอ ไอ พี เอส นะครับโอเคละขนาดหน้าจอใหญ่กว่าจริงนิดนึงแต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยผมว่าผมชอบ feeling การดูหนังของตัว Realme แปด เวอร์ชัน สี่จี มากกว่าอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราไปดูในเรื่องของ spec กระดาษนะครับตัวจอ Super AMOLED ที่มันให้มาจากโรงงานเนี่ยความสว่างหน้าจอสูงมากนะครับผมเคยเซต wallpaper เดียวกันแล้วก็ลองวางเทียบกันดูแล้วเนี่ยตัว Realme แปด ธรรมดาเนี่ยจอสว่างกว่าเยอะแล้วก็เวลาเรามองเหลือบๆอย่างเงี้ยตัว ห้าจี เนี่ยด้วยความที่มันเป็นจอ ไอ พี เอส เนาะมันก็จะเหลือบกว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณจะชอบดูหนังชอบฟังเพลงชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ใช้ ห้าจี มากมายนักผมว่าเอาเวอร์ชัน สี่จี จะ work กว่าในการดูหนังฟังเพลงนะครับลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับแล้วก็ Netflix เนี่ยเป็น Security แบบ แอล วัน ดังนั้นดู Netflix ได้เต็มความละเอียดแต่ว่าเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยตอนนี้ยังโหลด Netflix ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเครื่อง prototype เนาะแต่ว่าเวอร์ชัน สี่จี เนี่ยโหลดได้แล้วน่าจะตอบโจทย์สาย Netflix นะสำหรับรุ่น สี่จี ถัดไปเรื่องของการถ่ายรูปแล้วกันนะครับการถ่ายรูปเนี่ยแน่นอนถ้าคุณจะซื้อมาถ่ายรูปไปเล่นตัว สี่จี เลยครับ สี่จี จะได้กล้องที่ดีกว่าได้การถ่ายรูปที่ดีกว่าโหมดที่เยอะกว่าเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างภาพนิ่งมาให้แล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าคือมันมันเฉยๆอ่ะมันมีความรู้สึกเฉยๆมากเอาภาพนิ่งก่อนแล้วกันนะครับภาพนิ่งของกล้องหน้า เน้น beauty เน้นขาวใสเคลียร์แต่ว่าก็ไม่ได้คมชัดมากนะครับมันเป็นกล้องหน้า สิบหก ล้านที่ทั่วๆไปอ่ะส่วนกล้องหลังครับเลนส์ สี่สิบแปด ล้านที่ให้มาก็ถือว่าดีนะครับสามารถถ่ายนู่นนี่นั่นได้สบายนะครับแล้วก็ใน rate ราคานี้หลายๆตัวถ้าเป็นเวอร์ชัน ห้าจี นะก็จะให้เลนส์ตัวนี้มาเช่นเดียวกันก็คือ สี่สิบแปด ล้านไม่ว่าจะเป็น vivo หรือว่าจะเป็นพวก Xiaomi นะครับก็ให้เลนส์แบบนี้มาแต่ว่าทุกตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะให้เลนส์ Ultra Wide มาด้วยแต่ว่าตัวนี้ไม่มีเลนส์ Ultra Wide ก็เป็นจุดพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเลนส์ macro ที่ให้มาก็โอเคใช้งานทั่วๆไปได้ไม่ได้แบบดีเวอร์แล้วก็ไม่ได้แย่นะครับถ้าให้คะแนนในฝั่งของภาพนิ่งเนาะ rate ราคานี้แล้วก็แบรนด์ Realme ด้วยเนี่ยผมให้สัก เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกันอยู่ในเกณฑ์แบบ plain ๆอ่ะมันควรจะดีกว่านี้มันควรจะมีเลนส์ Ultra Wide มาให้ด้วยคือผมชอบเลนส์ Ultra Wide ถัดไปครับเรื่องของงานวิดีโอคืองานวิดีโอเนี่ยมันให้งานวิดีโอมาแค่ Full เอช ดี อ่ะทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับคือไม่เน้นกล้องเลยในรุ่นนี้วิดีโอพอได้ไหมก็พอได้ถ่ายไลฟ์ได้แต่ว่าไม่สามารถเอาไปทำงานแบบจริงจังได้โดยเฉพาะกล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านที่ให้มาถ่ายวิดีโอได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมไม่สามารถถ่าย หกสิบ เฟรมได้ไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้คุณฟังไม่ผิดครับถ้าคุณอยากได้ Full เอช ดี หกสิบ คุณอยากได้ โฟร์ เค สามสิบ คุณต้องถอยไปเล่น Realme แปด เวอร์ชัน สี่จี เวอร์ชัน ห้าจี ให้คุณไม่ได้เลยในเรื่องของกล้องแล้วก็วิดีโอเลนส์ Ultra Wide ไม่มีมาให้ทำให้ไม่สามารถใช้งานวิดีโอเลนส์ Ultra Wide ได้ดังนั้นภาพนิ่งกับ Ultra Wide คะแนนเท่ากันครับก็คือ เจ็ด เต็ม สิบ เป็นจุดหนึ่งที่คุณจะต้องพิจารณาดีๆนะครับถ้าคุณชอบถ่ายรูปคุณชอบวิดีโอไปเอา สี่จี ครับจบกว่าเยอะตัวอย่างภาพตัวอย่างวิดีโอที่ผมไปถ่ายมากับพี่นิวนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าคุณโอเคกับมันมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมว่าสายกล้องไม่ค่อยเหมาะกับตัวนี้สักเท่าไหร่ ถัดไปเรื่องของการเล่นเกมอ่ะอันนี้มาแล้วเว้ยได้ยิ้มบ้างละหลังจากที่ซบเซากันมานานนะครับเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมผ่าน ห้าจี นะครับเอาเริ่มจากเกมบ้านๆก่อนแล้วกันอย่าง อาร์ วี พับจี Call of Duty อะไรพวกนี้ครับถ้าเป็นเกม อาร์ วี นะครับข้อเสียอย่างเดียวของมันคือมันไม่สามารถเปิด หกสิบ frame rate ได้แต่อย่างอื่นลื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นแบบ สิบ สิบ นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นแบบ ห้า ห้า เล่นไปบันทึกหน้าจอไปสบายหายห่วงแล้วก็แบตเตอรี่ลดค่อนข้างน้อยแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับเปิด ห้าจี เล่นก็ยังชิลๆอยู่แต่ว่ามันเปิด หกสิบ frame rate ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบก็คือ พับจี ครับ พับจี ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิด frame rate แบบ Ultra ได้นะครับแต่ต้องปรับ setting เป็นระดับดีหรือไม่ก็สมดุลนะก็คือปรับได้ใกล้เคียงกับพวก Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ หรือว่า เจ็ดสามศูนย์ จี ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับ Realme แปด เวอร์ชัน สี่จี แล้วเนี่ยนะครับ Realme แปด จะสู้การเล่นเกมกับตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ ซี พี ยู คนละแบบกัน ตัวนี้ได้คลาส Dimensity นะครับหรือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเป็นคลาสของ Snapdragon คือคลาส Series แปด แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นเกมระดับสูงมากๆนะครับอย่างเช่น Call of Duty ตัว Genshin Impact หรือว่า พวกเกมที่มันแบบเวอร์วังอย่าง Asphalt อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ไหวขนาดนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้ว rate ราคานี้มีหลาย ๆ ตัวมากที่คุณจะได้การเล่นเกมที่โหดกว่านี้ไป ถ้าเล่นเกม พับจี หวดได้ ถ้าเล่นเกม Free Fire หวดได้ ถ้าเล่นเกม Cookie Run Kingdom หวดได้ แต่ถ้าเล่นเกม อาร์ โอ วี โปรดจงรับรู้ไว้ว่ามันเปิด หกสิบ frame rate ไม่ได้ คะแนนการเล่นเกมก็ให้ แปด เต็ม สิบ ไม่ถึงขนาด เก้า ไม่ถึงขนาด สิบ นะครับ พอที่จะเล่นได้อยู่ในระดับดีเท่านั้นเอง สุดท้ายเรื่องของแบตเตอรี่ความร้อนเซ็นเซอร์ที่เขาให้มานะครับ คือตัวนี้ผมลองไปทดสอบเรื่องของ speed ห้าจี มาเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ speed ห้าจี อยู่ในเกณฑ์ที่ผมยอมรับได้นะ แล้วคิดว่าดีด้วยนะครับ ก็คือ ห้าจี เนี่ยผมทดสอบมาวิ่งอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบทับหกสิบ นะครับ ซึ่งอยู่ในคลาสเดียวกับพวก Snapdragon แปดหกห้า เลย คือ rate ราคานี้ได้แบบนี้คือดีแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันรองรับ สี่จี plus ด้วย ปกติแล้วเนี่ย สี่จี เวลาเราใช้งานในพื้นที่ที่มันแออัด มันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ช่วงช่วงนี้นะครับ พอมันเปลี่ยนไปเป็น สี่จี plus เนี่ย มันคือการเอา สี่จี หลาย ๆ คลื่นมารวมกัน speed มันก็เลยวิ่งไปถึงหลักแบบ แปดสิบ เก้าสิบ ได้สบาย แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมที่ให้มานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันที่งงๆ <laughs> คือแบตมันอึดไหมอึดครับ อึดกว่าสมาร์ทโฟน ห้าจี หลาย ๆ รุ่นที่ผมเล่นมาด้วยซ้ำใน rate ราคานี้ สาเหตุหนึ่งเพราะว่าตัว ซี พี ยู มันเป็น เจ็ด นาโนเมตรนะครับ แต่ถ้าคุณเอาไปเล่นเกม แล้วจำเป็นจะต้องเปิดแสงสว่างหน้าจอสูง หรือว่าเอาไปทำงานแล้วไปออกกลางแดดเยอะ ๆ นะครับ จอ ไอ พี เอส เนี่ยมันจะสู้แสงไม่เท่ากับพวกจอ AMOLED ดังนั้นคุณจะต้องเร่งแสงสว่างหน้าจอมันมากกว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อจะสู้แดดได้ พอคุณเร่งแสงสว่างหน้าจอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับจอ ไอ พี เอส มันจะกินแบตเยอะ พอกินแบตเยอะปุ๊บเนี่ยนะครับแบต ห้าพัน ที่มันให้มา โดยเฉพาะใช้งานคู่กับ ห้าจี ที่อยู่นอกเมืองด้วยแล้วเนี่ยนะครับอาจจะอยู่ได้ไม่ครบวัน แต่เท่าที่ผมใช้งานมาของผมอยู่ได้ครบวันสบายๆ ถ้ามันเป็นจอ AMOLED มันจะจบปัญหานี้ได้เลยครับ แต่นี่มันเป็นจอ ไอ พี เอส อ่ะ มันก็เลยแบบ อีกอย่างคือ fast charge ที่ให้มาครับ fast charge ให้มา สิบแปด วัตต์ดีไหม ดีครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ rate ราคาแตะหมื่นนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่า เก้าพัน กว่าๆไปปลายขึ้นมาเนี่ย ทุกแบรนด์ให้ fast charge แบบ ยี่สิบ วัตต์ขึ้นมาหมดแล้ว ตัวนี้ยังเป็นแค่ สิบแปด วัตต์อยู่ ในขณะเดียวกันครับ รุ่นก่อนหน้าอย่าง realme เจ็ด ห้าจี เขาได้ fast charge สามสิบ วัตต์ มันดูแบบงงๆไหมผมบอกแล้วยุคนี้ยุคคนงง <laughs> อะไรวะเนี่ย ถ้าคุณชื่นชอบแบตเตอรี่อึดๆ คุณชื่นชอบ fast charge realme แปด รุ่น สี่จี ตอบโจทย์กว่าเยอะนะครับ จอเป็น AMOLED ประหยัดแบตด้วย เซ็นเซอร์การนำทางทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก ก็เอาไปนำทางได้สบายหายห่วงนะครับ คนที่เป็น Food Panda หรือว่า Line Man อะไรเงี้ยใช้ได้นะครับ สรุปแล้วกันมันเป็นมือถือที่แบบสำหรับผมนะ ผมค่อนข้างงงๆกับมันนิดนึง อาจจะด้วยตัว realme เจ็ด ห้าจี มันทำมาดีมากนะครับ การพัฒนาในรุ่น realme แปด ห้าจี มันก็เลยดูแบบงงๆ โอเค บางอย่างมันเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่กว่า ดีไซน์มันเป็นดีไซน์แบบใหม่กว่า แต่ว่ามันก็โดนตัดทอนในหลาย ๆ อย่างที่มันมากจนเกินไป อย่างเช่นจอ refresh rate จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปรับมาเหลือ เก้าสิบ คือถ้าเกิดเปลี่ยนจาก ไอ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ อะมาเป็น AMOLED แบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อะผมไม่ว่าอะไรเลยนะเว้ย แต่นี่มันคือจอที่ realme ใช้เมื่อแบบประมาณ สอง ปีที่แล้วอะคือแบบมันมันควรจะพัฒนาไปต่อหน้าไม่ใช่หรอไม่ใช่แบบถอยกลับ แล้วใน rate ราคานี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาให้อะไรกันมาแบบหวือหวากว่านี้ มากๆแล้วอ่ะคือผมชอบนะ ชอบตรงที่แบบเวลาใช้งาน ห้าจี แล้วแบตมันไม่ไหลอ่ะชอบตรงนั้นมากนะครับ คือ perfect ในการใช้งาน ห้าจี แต่ว่ามาตกม้าตายตรงเรื่องของจอ ซึ่งผมเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องของจอมาก เพราะว่าจอเป็นสิ่งที่แบบต่อให้คุณไม่เล่นเกมอ่ะยังไงคุณต้องไถจออยู่แล้วอ่ะต่อให้คุณแบบเล่นเกมยังไงคุณก็ต้องเจอจอแบบต้องการจอลื่นๆจอที่เป็น AMOLED อะไรเงี้ยคือราคานี้มันควรเป็น AMOLED มันไม่ควรเป็น ไอ พี เอส อีกอย่างคือ fast charge ครับ fast charge มันควรเป็น fast charge ที่แบบเป็น สามสิบ วัตต์แล้วอ่ะของ realme แล้วเป็น realme เป็นคนที่นำร่องเรื่องของ fast charge สามสิบ วัตต์กับอีกอันนึงที่แบบโอ้โหแบบทลายหัวใจผมมากเลยคือเรื่องของกล้อง คือคือโอเคล่ะคุณอาจจะ fix ไว้ว่าเฮ้ยให้มันเป็นแค่ Full เอช ดี ก็ได้ ไม่เป็นไร ผมไม่เอา โฟร์ เค ก็ได้ แต่ขอเลนส์ Ultra Wide มาหน่อยได้ไหม ตัวนี้ไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ในเวอร์ชัน ห้าจี แต่ตัว สี่จี เนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือแบบผมค่อนข้าง in love กับตัว สี่จี มากกว่านะ ซี พี ยู เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบแรงเวอร์วังมาก แต่ว่าเล่นเกมทั่วๆไปอย่าง อาร์ วี พับจี พวกนี้ได้สบายอยู่แล้วนะครับ แบตอึดด้วยนะครับ แบต ห้าพัน แล้วโคตรของโคตรของโคตรอึด โหมดในการถ่ายภาพเยอะมากนะครับ โหมดในการถ่ายวิดีโอแบบ Dual View ก็มีภาพถ่ายแบบโหมด Portrait โหมดนู่นนี่นั่นนะครับ Night Flare เอยโหมดการทำหน้าชัดหลังเบลอแบบสวยเอยการดูดสีเอยมีมาให้หมดเลย ผมก็เลยชอบตัวนี้มากกว่า อีกอย่างคือมันบางแล้วก็เบากว่าด้วย ราคาก็ถูกกว่าด้วย ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว Realme แปด ห้าจี และ Realme แปด ธรรมดาแบบสั้นๆ สั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หลังจากที่ไปใช้งานมาประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับ อยากให้เราทำรีวิวอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ หรือว่าอยากจะให้เรา วี เอส กับตัวไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกัน โอเค เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ